โอ้โอ้โอ้ โอ้ย ป้าพี่น้อง เบิ่งเอาครับปุ่น มันมาโฮมกันอยู่นี่เบิดเลยนี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมครับนายเพชรอ้วนเมืองสกลครับ ครับมื้อนี้ผมก็สิพาท่านผู้ชมไปยกยอยกสะดุ้งครับ ไปครับไปลุ้นไปเชียร์ไปชมคลิปกันได้เลยครับ แห่งมันครับท่านผู้ชม ยกนะครับ ยกครับ โอ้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  สองสามตัวครับ สองสามตัวครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมายกยอยกสะดุ้งอีกเหมือนเคยครับ หมายก็ที่เดิมครับ ลงมาตัวนั้นลงมา ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาเข็งครับท่านผู้ชมครับ มา ลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชมครับ ยกแล้วนะครับ เป็นไงครับ โอ้ สองตัวครับ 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 มาลุ้นกันครับ ยกแล้วครับ นี่ไหมครับเอาเอา เอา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  หลายตัวครับหลายตัวครับ หลายตัวครับท่านผู้ชมครับ ปลาสลิดครับโอ้โอ้ เอาหลุดมือด้วย ไปหมดแล้ว มาครับท่านผู้ชมครับลุ้นกันครับ มาไหม มาไหม มาไหมมาไหมเอา สองตัวครับ สองตัวครับ มาลุ้นกันครับ ยกครับ เอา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  ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ สามตัวครับ ปลาหมอหนึ่งตัวครับ ปลาสลิดใหญ่ หนึ่งตัวครับ ตัวนั้นปลาหมอครับ ปลาหมออีกหนึ่งตัวครับ มา ยกแล้วครับท่านผู้ชม มีบ่ อ๋อ มาอีหลีเว้ย ลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับ ยกครับ ปลายังปลายัง โอ้ปลาเข็งครับปลาเข็งอ้าวรุดแล้วคุณ ปลาเข็งอีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับปลาเข็งครับ ปลาหมอปลาหมอ มา ลุ้น มีไหมครับ โอ้หนึ่งตัวครับ ปลาสลิดหนึ่งตัวครับ ปลาสลิดหนึ่งตัวครับ มาลุ้นกันครับ โยก เต้นออกเร็วเอา เอา สองตัวครับท่านผู้ชม มา สองตัวครับ ปลาสลิดใหญ่ครับ ปลาสลิดใหญ่ครับ มาครับท่านผู้ชม ลุ้นกันครับ ยกแล้วครับ มีไหมครับ เอา โอ้ สองตัวครับ สองตัวครับ หนึ่งตัวครับ กับปลาขาวตัวหนึ่งครับ ปลาขาวอยู่ข้างบนครับลงมาลงมาอ้าวหลุดลงน้ำจ้อย มาลุ้นกันครับ ยกแล้วครับ มีไหมครับ เอ้าเอ้า อ้าวหนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวครับท่านผู้ชมครับ ปลาตองน้อยครับปลาตองน้อยหนึ่งตัวครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ มาครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้น มองนี่ครับ ยก อู้ อู้อู้โอ้ โอ้ย ป้าพี่น้อง เบิ่งเอาครับปุ่น มันมาโฮมกันอยู่นี่เบิดเลยนี่ โอ้ปลาเข็งปลาคอน้อยครับ โอ้โห โอ้โห พี่น้องครับบ่ได้เอาแนวตักมานำครับ ปลาเข็งครับปลาเข็ง ปลาหมอปลาหมอ อุ้ยครับ โอ้ย บ่ได้เอาแนวตักมานำครับ พุ่นนะครับมีแต่ตัวงามๆ มีแต่ตัวงามๆครับท่านผู้ชมครับ บาทแรกแหกหมานไปแล้วครับ เอา มาครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับ ยกครับเอาเอา เอาเอาครับ เอาครับพี่น้อง จังสีได้แม่ครับ โอ้โห ปลาเข็งล้วนๆครับ มึงเอาครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ปลาหมอปลาเข็งครับ โอ้ผมไม่ได้เอาหน้าตักมานำครับ ไม่ได้เอาหน้าตักมาด้วยครับ มาพี่น้อง มาลุ้นบาทนี้ครับ ยกแล้วนะครับเอ้ย เป็นยังไงครับเอ้าคือเก่าครับ มาครับมา โอ้ ปลาฉิงล้วนๆครับปลาฉิงบลงมาเลยครับอยู่เทิงผม ปลาเข็งครับ มาครับมาลุ้นกันครับ ยกครับ เป็นยังไงครับ เอา ได้อยู่ครับได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ นี่ครับ คำค่อยลงค่อยลงนะครับท่านผู้ชมครับ คำค่อยคำค่อยลงแล้ว บอนอยู่ในป่าคุณเบียร์แบะอยู่บ้าน มาครับท่านผู้ชมครับ ลุ้นครับ เพียงไหนครับ มีบ่ โอ้ย สองตัว ปลาเข็งหมดแล้วหรือครับ หมดแค่นั้นเลยครับปลาเข็งครับ หมดแล้วเหรอครับ อีกสักบาทดูสิครับ ครับท่านผู้ชมครับผลงานการยกยอยกสะดุ้งมื้อนี้ครับ ก็บ่ได้หลายปานใดครับ ก็สิมีปลาหมอเนาะครับ ปลาเข็งปลาข้อน้อยครับปลากระเดิดครับ แล้วก็ปลา ส่วนมากก็สิเป็นปลาเข็งเนาะ ปลาสลิด ปลาสลิดใหญ่ครับ โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขนาดครับ ผลงานของมื้อนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดครับปิ๊งปิ๊งนะครับครับมื้อนี้ผมนายเพชรอ้วนเมืองสกลครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับมื้อนี้ครับ